โอเคนะครับทุกคนอาจจะเป็นข่าวร้ายนิดนึงนะ เพราะว่า ผมนะจะเป็นอันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวปีใหม่เนี่ย ปีหน้านะ ปีใหม่เนี่ยผมจะทำคลิปแจกของฟรีนะ แต่ แบบว่าเป็นข่าวร้ายนะทุกคน เป็นแบบว่า ผมปีนี้ อัดคลิปนี้คลิปสุดท้ายนะครับ แล้วจะ ได้ ผมจะลงคลิปอีกปีหน้านะครับ เพราะว่า ผมไม่ว่างนะครับ เพราะว่าผมต้องไปเรียนพิเศษแล้วก็ไป เรียนต่างๆนะครับ โอเคนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้นะครับเราจะมาสอนรับของฟรีนะครับ ของฟรีวันนี้ ให้ทุกคนกดตามผมมาได้เลย ตรงที่มันเป็นสมุดจดบันทึกตรงนี้นะ สมุดสีชมพูนะ กดมา แล้วทุกคนผมจะมาพามารับ ตุ๊กตาเยตินะ เขาเรียกว่าตุ๊กตาเยติใช่ไหมตุ๊กตาเยติที่อยู่ตรงไหล่เรานะทุกคน ไม่ก็ตรงหัวเรานี่แหละ วิธีการที่จะได้นะ ทุกคนนะครับต้องเข้าถึงระยะที่19นะ ระยะที่19คืออะไรก็คือระยะที่ กดมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงสมุดจดบันทึกสีชมพูเหมือนเดิมตรงนี้ แล้วทุกคนก็กดไปที่สมุดบันทึกแพนเค้กนะ แล้วทุกคนก็ดูว่า ถึงระดับไหนแล้วนะ ทุกคนต้องถึงระดับที่19นะ ที่มันมาใหม่นะ ดูได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นปลดล็อกแบบนี้ไประดับ หนึ่งระดับหนึ่งนะครับ ต้องปลดล็อกให้ถึงระดับที่19นะ แล้วผมจะทิ้งไม่ใช่ ผมจะเขียนชื่อแมปไว้ใต้คอมเมนต์แล้วก็ใต้ ชื่อคลิปนะ วิธีการที่จะได้ทุกคนนะครับ ต้องผสมไปเรื่อยๆนะครับ จนแบบว่า จะได้เป็นแบบ tier เป็นระดับระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะเนี่ยเดี๋ยวผมมันก็จะเหมือนแบบว่าแนวเก็บไอ้พวกนี้ ใครเคยเล่นก็น่าจะเล่นเป็นแล้วเนาะโอเค เก็บไปแบบนี้ แล้วก็ เราได้มันจะเป็นยำๆตรงนี้นะยำๆตรงนี้ แล้วทุกคนนะครับไป ผมแนะนำให้มาสุ่มตรงนี้นะ เพราะว่ามันคูณนะ มันคูณเยอะกว่าอันอื่นนะ โอเค ก็ฝากไว้นะหน้านี้นะฝากก็อันนี้บ้างนะอัพบ้างนะทุกคน เนี่ยเช่นตรงเนี้ย ไม่มีเงินซื้อว่ะ เนี่ยต้องการซื้อ146ก็กดไป มันก็จะเป็นแบบนี้มันจะแหลกแป๊บนึงนะขอโทษนะครับทุกคนมันจะแหลกนะ แล้วทุกคนนะครับต้อง มาผสมตรงนี้นะเดี๋ยวโอ้มันแหลกมากมันแหลก ทุกคนต้องมาผสมตรงนี้ กดผสมตรงนี้ได้เลยฟึบฟึบแล้วมันก็จะ ผมยังไม่ขึ้น tier ใหม่นะเพราะว่าอันนี้มันอันนี้อยู่ โอเคนะครับทุกคนวิธีการที่จะได้ก็มีเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะนี่จะเป็น รอบสุดท้ายที่ผมอัดคลิปในปีนี้แล้วนะผมไม่ค่อยว่างนะปีนี้ ปีหน้าและปิดเทอมผมจะทำ อัดคลิป ให้ทุกคนดูทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้าครับ สวัสดีครับจะเป็นตุ๊กตานี้เลยนะเขาแจก 10,000 ชิ้นตอนนี้หมดไปประมาณไม่เกิน 7,000 ชิ้นเองนะเอ้ยไม่ใช่ไม่เกิน 3,000 ชิ้นเองนะทุกคนต้องรีบมาทำกันแล้วไม่งั้นมันของจะหมดก่อนและมีคนเล่นน้อยมาก นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายรีบมาทำกันเด้อ